ล่าสุดคุณครูเพิ่งพาไปปฏิบัติธรรมค่ะ
อืมอันนี้คือเป็นปฏิบัติธรรมเลยใช่ไหมครับ
คุณครู ค่ะปฏิบัติธรรมเลยค่ะ
เป็นยังไง
ใจที่ตื่นรู้ รู้กาย รู้เวทนา รู้จิต รู้ธรรมารมณ์ที่ปรากฏขึ้น ตรงตามที่ทุกคนที่เดินไปสู่ความพ้นจากทุกข์
ปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะพี่ปฏิบัติธรรมมาหลายที่อะค่ะ หลายๆที่ก็ดีดีจริงๆอะค่ะแต่บางที่อะเราเข้าใจในระดับ เข้าใจอะค่ะแต่เข้าไม่ถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูพูดมันง่ายแล้วเข้าใจง่ายแล้วหลายคนที่ไปไม่ใช่เงาะคนเดียวนะคะ เพื่อนๆหลายคนที่แบบไม่เคยปฏิบัติธรรมหรือปฏิบัติธรรมมาก่อนจะแตกเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้อะค่ะเพียงเพราะคำพูดง่ายๆของครูอะค่ะ ครูอ้อยจบคลาสก็จะถามว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมอะไรมีโปรเจกต์อะไรผุดในหัวเขาก็จะเป็นโปรเจกต์โรงเรียนการสอนเสมอค่ะ จนมีวันหนึ่งครูอ้อยเรียก มาพบที่บ้านก็คุยกันแล้วครูก็พูดขึ้นมาบอกว่า เงาะทำละครเวทีเงาะเป็นนางเอกสิ แล้วเงาะก็ เอ้ยครูไม่หรอกแล้วครูแบบ ทุกคนหันไปมองหน้าเงาะเห็นไหมมีความเป็นเด็กประชาบาลโผล่ขึ้นมาในหน้าของเงาะ แล้วนั่นเป็นครั้งแรกที่เงาะเห็นจริงๆว่าเงาะไม่เห็นคุณค่าของเงาะเลย เฮ้ยเรารักการแสดงมากแค่ไหนการแสดงคือชีวิตของเราตั้งแต่เด็กจำความได้เราอยู่บนเวทีตลอดล่าสุดไปเรียนที่อเมริกามาเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่า you แบบ gifted มากนะแบบทำไม you ไม่เป็น actress ด้วยทำไม you เป็นแค่ครูเราก็เอาไม่เมืองละเมืองฉันประเทศฉันเป็น actress ยากจ้ะอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ปิดหมดเลยค่ะ
นะฮะ
จนวันนี้เงาะกล้าที่จะพูดและประกาศออกมาเลยว่าเงาะเป็นนักแสดงแล้วเงาะกำลังจะทำละครเวทีเดือนมิถุนายนนี้นะคะโดยที่จะเอาลูกศิษย์ของเงาะค่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้านุ่น
ครับ
ศิรพันธ์น้องเอ๋มณีรัตน์คำอ้วนนะคะแล้วก็ตอนนี้น้องก้อย ติดต่อหนูนาไว้แต่หนูนาเนี่ยตอนนี้เขาอยากเล่นมากแต่ว่าคิวเขาไม่รู้เขาจะเคลียร์กับค่ายของเขาได้มากน้อยแค่ไหน มาเล่นโดยเงาะจะเป็นตัวนำในมิถุนายนนี้แล้วก็จะออกมาทำในสิ่งที่คือครูก็ยังรักอาชีพครูเราก็จะทำควบคู่ไปในฐานะที่เราเป็นนักแสดงด้วยเพื่อให้ลูกศิษย์เราเห็นว่า
อื ม
เฮ้ยเวลาแสดงเราต้องเตรียมตัวยังไงเราทำยังไงเราจริงจังกับมันได้แค่ไหนเราสอนเข้าไปก็ให้ตายเถอะแต่เขาไม่เห็นนะครูก็พูดได้ดิครูอยู่ในห้องอ่ะวันนี้เราจะออกมาทำให้ลูกศิษย์เราเห็นด้วยทำเพื่อตัวของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ด้วยที่ว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นครูทั้งคู่นะครับอาจจะเป็น ครูในลักษณะคนละแบบกันแต่ผมก็เชื่อว่าคงต้องมีเรื่องที่มันต้องเชื่อมโยงกันอีกอยู่ดีนะฮะ
เชื่ออย่างมากเลย
คำว่าครูหรือว่านิยามคำว่าครูนะครับของทั้งสองท่านเนี่ยเป็นยังไงครับ
จริงๆแล้วอะไม่เคยคิดถึงหรือให้นิยามกับมันอะนะคะแต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือครูก็คือเป็น อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เปิดเผยสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของนักเรียนของเราออกมา คนที่เขาเดินเข้ามาหาเราอะเขาเหมือนกับเพชรที่เขาพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราแค่เปิดเผยให้เขาอนุญาตตัวเองให้เขาเปิดเผยด้านที่ดีที่สุดของเขาออกมาเห็นชื่นชมแล้วดึงมันออกมาใช้ทำประโยชน์ให้โลก
คือสำหรับเงาะอะค่ะ คนที่เป็นครูอะค่ะ คือคนที่อย่างที่ครูอ้อยพูดอะค่ะ ถ่ายทอดสิ่งที่เรารู้เรามีเราเป็นนะคะ แต่ วันหนึ่งที่ เราเห็นตัวเราอะค่ะ ว่าเรายังมีบางอย่าง ที่เราถ่ายทอดให้เขาได้แบบแค่เข้าใจแต่ยังไม่เข้าถึงอะค่ะ เราก็ไม่กล้าที่จะให้เด็กได้ 100% นะคะ ฉะนั้น เงาะจึงต้องมาค่ะ คนที่เป็นครูเงาะอยากให้หลายๆท่านที่รักในอาชีพของครูอยู่อะค่ะ กลับมาดูแลตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบอะค่ะ ดูแลในทุกมิติในทางจิตวิญญาณในแง่ของความรักหรือสำคัญที่สุดก็คือเคารพตัวเองอะค่ะ พอวันหนึ่งเงาะเคยสอนนักแสดงว่า นักแสดงบอกว่าเนี่ยหนูหน้าตาไม่สวยเลยครู หนูจะไปเป็นนักแสดงได้ไหม เราก็จะบอกแกเป็นได้สิดูสิโอปอมันก็ไม่ใช่เป็นคนสวยนะ แต่มันมีอะไรบางอย่างให้เขาหมดเลยค่ะ เราพูดในระดับความเข้าใจ แต่ตัวเราเองอะคิดเหมือนเด็กเป๊ะเลยอะค่ะ แล้วเราจะไปสอนเขาได้ยังไงให้เขาเชื่อในแบบที่เราอะอยากให้เขาเชื่อค่ะ ทันทีที่เรามา แล้วเราจะต้องถ่ายทอดอะไรบางอย่างอะค่ะ เราเองอะค่ะต้องเป็น master ของสิ่งนั้นนะคะ ฉะนั้นถ้าเราต้องการให้เราเคารพให้เด็กเคารพตัวเอง เราต้องเคารพตัวเองก่อนนะคะ แล้วหลายๆ ครั้งที่ตัวละครบางตัว หรือพฤติกรรมบางพฤติกรรมของคนเนี่ยค่ะทำออกไปแล้วเนี่ยมันทำให้สังคมหละหลวมอะค่ะเพราะเขารู้เท่าไม่ถึงการ เขาไม่รู้ว่า ศักยภาพของเขาเนี่ยความสวยความงามเขามีอีกทางเลือกหนึ่งนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาเห็นทางเลือกนั้นนะคะว่าเขาเก่งทางนี้แล้วเขาทำอย่างนี้ได้ด้วยอะค่ะโอ้โหสังคมบ้านเราจะไปขนาดไหน
เมื่อก่อนนะคะอาชีพของครูอะคนจะคิดว่าโอ้มันได้เงินเดือนน้อยสิ่งที่ครูอ้อยรู้สึกอะค่ะว่าคุณทำอะไรก็ได้ถ้าคุณรักมันแล้วคุณเข้าใจมันจริงๆคุณจะประสบความสำเร็จ
ครับแล้วก็งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ถามครูอ้อยนะครับครูอ้อยครับ ของครูอ้อยเนี่ยคือเป็นยอดครูของครูเงาะแล้วเนี่ย แล้ว คนที่เป็นครูของครูอ้อยล่ะครับ
ครูเนี่ยมีครูเยอะมากเลยนะคะที่รัก ที่รักและเคารพมากๆแต่แน่นอนว่าที่สูงที่สุดอะค่ะก็คือพระพุทธเจ้าเห็นความทุ่มเทเห็นการลงแรงกายแรงใจทำได้ก่อนศึกษาได้ก่อนแล้วถึงคิดหาวิธีไปสอนคนอื่นให้ง่ายที่สุดให้เกิดผลทันทีเกิดผลที่เหมาะสมกับคนคนนั้นทันที จากพระพุทธเจ้ามาก็พระสารีบุตรอีกฉลาดมีปัญญาทุกอย่างอธิษฐานจิตเนี่ยวินาทีที่พระสารีบุตรอธิษฐานจิตว่าจะเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาเนี่ยนะคะ นักเรียนของพระสารีบุตรทั้งหมดเนี่ยบรรลุเป็นพระอรหันต์ 80,000 คนนะคะพระสารีบุตรคนเดียวที่ไม่บรรลุยืนอยู่อย่างนั้นเพราะว่าตั้งใจที่จะเป็นคนที่มีปัญญาที่สุดที่จะช่วยรื้อสัตว์ขนสัตว์เยอะที่สุดหรือรวมถึงพระพุทธเจ้าเองนะคะวันที่พระพุทธเจ้าได้รับการพยากรณ์เนี่ยว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปถ้าวันนั้นเนี่ยท่านจะเลือกที่จะเอาตัวเองรอดคนเดียวก็ได้สามารถที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ในวันนั้นเลยแต่ท่านไม่เลือก ท่านอยู่ต่ออีก16อสงไขยแล้วเศษกำไรอีกแสนกัปเพื่อจะช่วยรื้อสัตว์ขนสัตว์แล้วในระหว่างการเดินทางค่ะมันเจ็บปวดมากต้องเจอสิ่งต่างๆนับไม่ถ้วน กว่าที่พวกเราจะได้มีวันนี้ค่ะมีคนซึ่งเสียสละให้เรามานับไม่ถ้วน รวมถึงท่านอนันถบิณฑิกะเศรษฐีซึ่งอยู่ในอินเดียในยุคที่พระพุทธเจ้าอยู่นางวิสาขาทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะคะเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยแต่งตัวสวยงามใส่ชฎามีเครื่องประดับเพชรชนิดที่ว่าต้องเอาบ้านเมืองไปขายเลยล่ะถึงจะซื้อได้แต่ภาวนาดี ทำประโยชน์ให้กับศาสนา เป็นตัวอย่างสอนผู้คนแจ้งในตัวเองแล้วแจ้งในคนอื่น ครูอะค่ะเห็นแล้วก็คือยกมือท่วมหัวอย่างน้อยเนี่ยเราทำเท่าที่เป็นเศษธุลีในหน้าที่ของเราเต็มที่อะค่ะให้ได้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีในวันนี้อย่างเราเกิดเป็นคนไทยอะค่ะถ้าวันนี้ไม่มีแผ่นดินไทยเราก็ไม่มีชีวิตที่ดีแบบนี้เพราะฉะนั้นทดแทนคุณประเทศทดแทนคุณแผ่นดินที่ให้พ่อแม่เราเกิดมาให้เราได้ใช้ค่ะอะไรที่เราทำได้ให้ประเทศไทยอะขึ้นไปปักธงในเวทีโลกให้คนไทยเคารพตัวเองไปคู่กันภาวนาประสบความสำเร็จทั้งทางโลกทั้งทางธรรม
แบบรักครูคนนี้มากๆรักแบบ เหมือนกับการที่เราได้เจอใครสักคนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้เราได้เห็นตัวเอง